พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ 26 สิงหาคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณแซนด้า ซัลลิแวน เวสต์เวอร์จิเนีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ทำวันนี้ให้เสร็จ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระคัมภีร์สดุดีบทที่ 31 ข้อ 14 ถึง 15 ข้าแต่พระเจ้า แต่ข้าพระองค์วางใจในพระองค์ ข้าพระองค์ทูลว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ วันเวลาของข้าพระองค์อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอพระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ให้พ้นมือศัตรูและผู้ข่มเหงของข้าพระองค์ คุณแซนดรา ซัลลิแวน เป็นพยานว่า
เมื่อไม่นานมานี้ ดิฉันได้หยิบบันทึกประจำวันเก่าๆมานั่งอ่าน เป็นบันทึกที่เขียนไว้ตอนที่หลานชายของเรายังเด็ก ดิฉันได้บันทึกคำพูดของเซธ หลานชายคนหนึ่ง ตอนที่เขาอายุ6 ขวบไว้ ดิฉันเคยถามเขาว่า อีกไม่กี่วันข้างหน้าเขาจะทำอะไร เขาตอบว่า จริงๆแล้วคุณยายครับ ผมจะทำวันนี้ให้เสร็จก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกที ดิฉันยิ้มเมื่อนึกถึงบทสนทนานั้น แล้วรู้สึกทึ่งกับภูมิปัญญาของเด็กน้อยคนนี้ เขาไม่ได้หันไปมองอดีต หรือวางแผนแน่นอนสำหรับวันพรุ่งนี้ เขาแค่ตั้งใจทำวันนี้ให้เสร็จ ในฐานะผู้ใหญ่ ดิฉันจำเป็นต้องจัดตารางเวลา และพยายามวางแผนชีวิตในอนาคตอย่างรอบคอบ แต่คำพูดของเซธก็เตือนใจดิฉันถึงความสำคัญของการเห็นคุณค่าของช่วงเวลาปัจจุบัน วันนี้คือวันที่พระเจ้าได้ทรงสร้างไว้ และแต่ละวันคือโอกาสที่เราจะชื่นชมยินดีในสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ บางครั้งดิฉันก็วางแผนล่วงหน้าเกินไป ซึ่งอาจทำให้พลาดพระพรในวันนี้ และนำมาซึ่งความกังวลที่ไม่จำเป็น แทนที่จะเป็นเช่นนั้น ดิฉันอยากวางแผนอย่างมีสติ พร้อมกับตั้งใจใช้แต่ละวันให้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ช่างอบอุ่นใจเหลือเกินที่เราสามารถวางใจในพระองค์ ผู้ประทานอาหารประจำวันแก่เรา และรู้ว่าชีวิตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ ข้อคิดสำหรับวันนี้ วันนี้ข้าพเจ้าจะมุ่งเน้นไปที่ปัจจุบัน และมองไปที่พระเยซู ผู้ประพันธ์และทำให้ความเชื่อของข้าพเจ้าสมบูรณ์ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อปู่ย่าตายายและหลานๆ ข้าแต่พระบิดา โปรดทรงช่วยให้ข้าพระองค์หลายมีความเชื่อศรัทธาเหมือนเด็กเล็กๆ มอบวันเวลาของข้าพระองค์หลายไว้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ